สดิ้งเหลือเกิน เดี๋ยวอีฮอต เดี๋ยวโดน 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 โดนเลย ฮอต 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 จับมือสวัสดีค่ะ เอ๊สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ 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 เร็วเร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เร็วเร็ว สวัสดีค่ะ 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 หนูชื่อคุณนายฮอทดอกนะคะ หนูจะดิ้งสดิ้งนะคะ หนูสดิ้งสดิ้งนะคะ สดิ้งสดิ้งนะคะ ฮอทดอก ฮอตฮอทดอก ฮอทดอก ฮอตฮอทดอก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 หยุดเลย หยุดเลย หยุดเลย มาเลยนะ ฮอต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 ฟันตรวจฟันที่นะคุณหมอตรวจฟันที่ คุณหมอตรวจฟันที่อีอี ตรวจฟันที่อีตรวจฟันที่อี เอี นางงามจักรยาน นางงามจักรยาน อ่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนอ้วนอ้วนมุประหยัดอ้วน อ้วนอ้วนเอา อืมอืมฮอต ฮอต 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 ฮอตสดิ้ง หนูมาแลดค่ะ หนูมาแลดค่ะ สดิ้งสดิ้งนะคะ หนูสดิ้งสดิ้งนะคะ หยุดเลย หยุดเลยกวนมันเลย กวนมันเลย สดิ้งสดิ้ง นี่หนูเป็นกระต่าย วันนี้หนูจะเป็นกระต่าย จะเป็นกระต่าย จะเป็นกระต่าย กระต่ายน้อย กระต่ายแก่ อีสดิ้งอีสดิ้งอีสดิ้งตุงแก่ตุงแก่ ตุงตุงแก่ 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 ตุงแก่ตุงแก่ตุงแก่ ฮอต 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 ฮอตสดิ้ง ฮอตสดิ้ง ฮอต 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 ฮอตดอก ฮอตดอก ฮอตดอกฮอตดอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิ
ไม่ต้องขามไปแล้วก็ยองตาย เจ้ย
ฮอต ฮอต ฮอตดอก แน่ แน่ ปวด